สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะพามาชมมาส่องนะครับเป็นพระสมเด็จปรกโพธิ์เก้าใบนะครับนี่ นี่นะครับ พระสมเด็จปรกโพธิ์เก้าใบนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับโพเด้งๆเลยนะนะครับ ของหลวงของหลวงพ่อกวยนะครับนะ หลังยันนูนนะครับ หลังยันนูนปีสองห้าหนึ่งสามนะครับ นะแล้วก็จะมาเทียบกับหนังสือเช่นเคยนะครับเนาะพระเล่นหาสากลนะครับแล้วก็มาเทียบกับหนังสือมาพูดคุยกันแล้วก็มาลงกล้องส่อง นะครับ นี่นะครับ ก็ พิมพ์ปกโพเนี่ยนะนะครับเนาะน่าจะเป็นองค์แรกมั้งของหลวงพ่อกวยนะครับที่ผม ได้มาทำคลิปนะครับ เนี่ยนะ ก็อ่ะเรารู้ประวัติใช่ไหมครับนะเนี่ยเขาก็บอกนะปีหนึ่งสามนะครับก่อนอื่นนะครับเนาะดูเนื้อหานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อหานะครับเนาะอ่าเก่าแล้วก็ดูการสร้างนะครับเนาะความคมชัดก็คือความประณีตของการสร้างพระนะการแกะบล็อกดูความคมชัดนะครับบัวนะครับ ฐานนะครับเนาะนะครับ องค์นี้นะครับ มี มีแมงนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ มีแมงกินพระเห็นไหมครับนะเขาเลยไปเลี่ยมกรอบกันไว้นะครับเนี่ยรูๆนะนะครับนิดหน่อยนะครับเนาะ เนี่ยนะครับย่อนสวยไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะครับเนาะ มีรูแมงกินหน่อยเห็นไหมครับเนาะคราบแมงต่างๆนะครับ นี่นะครับเนาะ ดูนะครับปีหนึ่งสามนะครับเนาะ ก็ พระท่านนะครับนะรุ่นนี้นะครับปีหนึ่งสามอ่ะดูในหนังสือแล้วกัน นะครับเราเล่นพระก็ต้องมีหนังสือ เทียบเคียงนะครับเนาะเพราะหนังสือเป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะเพราะเพราะถ้ามีหนังสือนะครับเพราะถ้ามันไม่มีหนังสือมันเล่นกันต่อมาไม่ได้สมัยนี้นะครับเนาะพระเซียนยุคเก่าเขาก็เห็นไหมครับ เขาก็เบญจเขาก็เทียบของตียัมปวายถูกไหมครับแล้วก็เซียนพระยุคเก่าๆมานะครับเนาะ เซียนพระคือหนังสือพระยุคเก่าๆนะครับเนาะ เขาจะมีการเช่านะครับจะมีการเช่าพระนะครับจะมีการเช่าพระมาลงหนังสือนะครับคือเช่าไม่ได้ซื้อนะหมายถึงว่า เช่าอะครับเนาะเช่าพระมาถ่ายรูปลงนะครับเนาะห้าพันหมื่นสองสามหมื่นแล้วคือแล้วแต่ราคาพระนะครับ อันนั้นผมทันนะครับนะยุคป่าที่ว่าการเช่าพระมานะครับเนาะทำไมถึงต้องเช่านะครับเนาะพระนะครับพระแท้ดูง่ายนะครับเนาะเอาไปลงหน้าปกหนังสือคนก็จับคนก็ซื้อถูกไหมครับ นะครับมันก็เหมือนเราเหมือนหนังสือพวกนิตยสารที่ไปจ้างนางแบบมาถ่ายนะครับเนาะถูกไหมครับ เออนะครับมันเป็นหนังสือเก่ามันเป็นมันมีคุณค่าอย่างนี้นะครับเนาะ เพราะคนดูพระเป็นเขามีนะครับเอาพระเก๊มาลงหน้าหนึ่งหลาแล้วใครจะซื้อล่ะใครจะจับล่ะขนาดหน้าหนึ่งยังเก๊เลยถูกไหมครับ เหมือนกันนะครับเขาถึงไปจ้างดาราแพงๆมาลงไงครับคนจะได้ซื้อหนังสือเขานะครับแต่ยุคหลังๆก็คือนะครับ เจ้าของพระนะครับ ผลิตหนังสือเองนะครับแล้วก็เอาพระตัวเองไปไปลงนะครับเนาะอันนั้นก็ เก๊แท้ก็ดูเอานะครับผมไม่เกี่ยวนะครับเนาะก็ผมพูดถึงความสำคัญของหนังสือที่มีมานะครับไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ มองข้ามกันนะครับนี่นะครับเนาะ ก็นะครับอ่ะ มีลงในหนังสือนะครับเล่นหาสากลนะครับนี่นะครับ สมเด็จนะครับผม นี่นะครับเนาะ สมเด็จ ปกปกโพเก้าใบนะครับหลังยันนูนนะครับสองห้าหนึ่งสามนะครับนะก่อนอื่นนะครับนะดูพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับหน้าหลังเห็นไหมครับหลังยันนูนนะครับเนี่ย แล้วก็สังเกตดีๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะนี่ พิมพ์นี้นะครับหลักใหญ่ใจความจะมีสามเนื้อนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เนื้อออกเขียวๆนะครับเนื้อเขียวก้านมะลินะครับเนาะแล้วก็ออกเหลืองๆนะครับผงพุทธคุณเห็นไหมครับแล้วก็ออกแดงๆนะครับ นะครับผสมว่านสบู่เลือดนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนาะ ถูกไหมครับแล้วก็ดูหลังนะครับอ่าดู เนี่ยเห็นไหมครับ แดงๆนะครับเนี่ยถูกไหมครับ เออเล่นพระมันก็แค่นี้นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อ่ะดูเนื้อหาเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็มาดูความคมชัดกันเห็นไหมครับ ฐานเถินมือมือเห็นไหมครับนะนะครับ ก็ดูเนื้อหาก่อนนะครับ แล้วก็นะเพื่อนๆพี่นับจะฝากอีกนิดนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับเนาะรุ่นนี้ปีนะครับสองห้าหนึ่งสามนะครับเนาะ มีหลังยันนูนแล้วก็หลังยันจมนะนะครับเนาะ มีสองหลังนะนะครับ นี่นะครับเนาะหลังยันจมนะครับจะเป็นอย่างนี้ไม่มีตัวหนังสือนะครับเนาะ เนื้อหาเหมือนกันเนื้อหาเดียวกันนะครับเนาะ เพื่ออะไรนะครับเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆ กันเซียนพระสวดนะครับเนาะเซียนพระก็คือเขาก็จะเห็นแต่ของเขานะครับเขาอาจจะเคยเห็นอย่างนี้เขาก็จะเล่นอย่างนี้ นะครับเขาไม่รู้ไงครับว่ามีหลังยันนูนถูกไหมครับก็จะสวดไปไปทั่วนะครับนะอันนี้ผมให้ดูเป็นภูมิคุ้มกันนะครับเนาะกันเซียนพระสวดนะครับนะ มันจะสวดไปทั่วแล้วครับไอ้พวกนี้นะครับ นะครับ มันจะเล่นแต่ที่ตัวเองรู้นะครับนะครับที่ตัวเองเคยเห็นนะครับ นะครับ คนเก่งจริงๆเพื่อนๆพี่คือสังเกตไหมนะครับ ที่เพื่อนๆพี่หลายๆคนนะครับเนาะชอบส่ง ชอบส่งไลน์นะครับไปถามพระเขานะครับเขาเห็นเขาก็ไม่ตอบอะไรถูกผมพูดถูกไหมครับ ผมก็เห็นมาเม้นคนดังๆอ่ะเซียนพระแบบคนที่เขา มีความรู้ความสามารถนะครับเห็นจะเม้นส่งไลน์ไปไม่เห็นตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ คนรู้จริงนะครับเขาจะเงียบเป็นเป่าสากนะพี่นะ ผมถามหน่อยเขาตอบไปเขาได้อะไรนะครับ นะครับตอบคนที่บางคนน่ะเขายอมรับความจริงมันก็ดีบางคน ไม่ยอมรับความจริงมันก็ด่าว่ามีแต่ของเองแหละเก๊เอ้ยมีเอ้ยมีแต่ของพวกเองแหละแท้ของข้าเก๊เอา เขามีแต่เสียไงครับนะครับเออ คนของจริงคนที่เก่งจริงๆน่ะพี่ๆลองเอาพระไปเช็คตามร้านใหญ่ๆดิมีใครเขาดูให้เพื่อนๆพี่บ้างล่ะ ถูกไหมครับ คนที่จริงๆเขา หายากเลยพี่นะครับที่เขาจะแบบ หลุดมาจากปากเขานะแต่ไอ้พวกสวดไปทั่วนะครับเนาะเขาไม่ได้ถามหรอกนะครับ คือคล้ายๆร้อนวิชานะครับแต่วิชางูงูงูปลาปลา จะประมาณนั้นนะเพื่อนพี่ผมเคยเห็นประเภทนี้บ่อยนะครับ ไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับเห็นเป็นคนจริงๆนี่แหละนะครับหลายคนสวดไปทั่วผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ขอดูพระในคอนะครับเพื่อนพี่เชื่อไหม เกือบร้อยทั้งร้อยนะครับเก๊เต็มคอ นะครับ เออแค่นี้นะครับเนาะ ฝากให้คิดแค่นี้แหละครับมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ มาดูนะเพื่อนพี่นะครับไปดูพิมพ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูเนื้อหานะครับเนาะเนื้อออกแดงๆนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเนาะ นะครับมา นี่นะครับดูพิมพ์แล้วก็ดูความคมชัดเห็นไหมครับ ดูบัวนะครับเนาะเห็นไหมครับบัวเก้าใบเส้นสายบัวนะครับ องค์นี้นะครับเก็บไม่ดีนะนะครับ แมงกินพระนะครับ เพื่อนที่ดูในรูแมงนี้นะนะครับ ยังมีตัวอะไรอยู่ข้างใน ยังมีตัวมีใยอะไรอยู่ข้างในเห็นไหมครับ อยู่ข้างในรูเลยนะครับใบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอีกทีนะเนี่ยนะครับ เก็บไม่ดีนะครับเราเจ้าของก็เลยเอาไปเลี่ยมนะครับกันแมงนะครับเห็นไหมครับ แมงกินนะครับ แมงกินพระนะครับผมนะ หย่อนสวยไปหน่อยนะครับแต่ก็นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะ ก็ดูพิมพ์ดูอะไรเสร็จ ดูธรรมชาติแล้วก็ดูเนื้อหานะครับปีหนึ่งสามอ่ะนะครับดู เห็นไหมครับนะพื้นผิวเห็นไหมครับจะมีไขนะครับเนาะเห็นไหมครับ ไขความเก่านะนะครับเพราะผมบอกตลอดนะพระผงพระดินพระว่านนะครับเนาะ นะครับถ้าไม่เอาน้ำเห็นไหมครับดูไขนะนะครับเนาะ ถ้าไม่เอาน้ำนะครับมาเป็นตัวประสานนะครับให้เขา เป็นของเหลวนะนะครับให้เขาเหนียวเหนียวนึบๆนะครับเนาะ มีบล็อกมากดให้ตายมันก็ไม่ขึ้นรูปนะครับเนาะแล้วธรรมชาติของของเหลวนะครับเนาะ มันโดนแดดมันโดนความร้อนมันโดนความอบมันก็ต้องระเหิดนะครับเห็นไหมครับมันก็ต้องขึ้นมาตามผิวนะครับ พอผิวขึ้นมาตามผิวนะครับประเทศไทย ฝุ่น พี เอ็ม อ่ะนะเพื่อนๆนะฝุ่นมันมีตลอดนะครับเนาะแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือมันเยอะเกินค่านะครับมันมีฝุ่นตลอดนะครับ เพื่อนพี่สังเกตบ้านนะครับนะขนาดปิดประตูทุกบานลองทิ้งไว้อาทิตย์สองอาทิตย์ดินะครับแล้วแล้วลองเอามือปาด ตามหลังตู้นะครับตามขอบกระจกมันก็มีนะครับเนาะ นะครับพอน้ำมันระเหิดขึ้นมานะครับเนาะไอ้ฝุ่นต่างๆไอ้ไขต่างๆมันก็ไปจับตามน้ำนั่นแหละเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันก็เป็นไขเป็นฝ้าอะไรอย่างนี้นะมันแบบมันเป็นธรรมชาติเบื้องต้นของ สิ่งรอบตัวเราอะนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับส่วนไอ้ธรรมชาติเนี่ยไหมครับการเก็บรักษาก็แมงเมืองอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ มันก็ธรรมดานะครับเนาะคนเขาเก็บรักษาบางคนเขาเก็บ คือเขาไม่รู้คุณค่านะเพื่อนพี่นะจะว่ายังไงนะครับเนาะ เขาก็ได้มานะครับ ก็ไม่รู้คุณค่านะครับเนาะก็บางคนแปลกดีนะครับเนาะแปลกดีที่แบบเฮียบางคนนะนะครับ พระสมบัติพ่อแม่เขานะครับผมเห็นเป็นลังๆนะนะครับสี่ห้าลังหกลังนะครับเนาะเออเขาไม่เปิดเขาไม่เขาไม่สนใจจะใช้นะตัวนี้นะครับ แต่เพื่อนๆพี่รู้ไหมนะครับพระในคอเขานะครับเออไปใช้พระที่ที่ ที่โฆษณากันใหม่ๆอ่ะนะครับเห็นประมูลจัง เอามาอวดผมผมก็อู้ยแต่ทำไมพระแบบของพ่อเขาอะไรเขาแบบ เป็นลังๆเนี่ยนะครับเนาะ มาไล่ขายถูกๆนะครับเนาะ เพราะไม่รู้คุณค่านะครับเนาะ นี่แหละครับไอการโปรโมทพระนะไปไม่มีนะครับ ไปแบบมีแต่พระใหม่เต็มคอนะครับเนาะก็ แกก็ไปเลี่ยมสวยๆสวยๆแล้วก็มาแล้วก็มาอวดผมนะครับเนาะก็ เราก็ได้แค่ชมนะครับเนาะความสุขเขานะครับความสุขเขานะครับ นะครับแต่ก็ พระนะครับเนาะดูเจตนาการสร้างนะครับเนาะดูมวลสารดูพิธีการสร้างนะครับมันก็ใช้ได้นะครับ สมัยก่อนก็ จะเป็นวัดนะครับวัดสร้างเพื่อหาปัจจัยนะครับมันเป็นมานานแล้วล่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะการสร้างพระสมัยก่อนพระเขาจะหาเงินได้ยังไงล่ะนะครับถูกไหมครับ พระเขาจะหาเงินได้จากทางไหนล่ะนะครับก็ต้องนี่แหละครับเนาะ สร้างพระหาปัจจัยนะครับเนาะหรือไม่ก็ ให้ชาวบ้านนะครับมาช่วยทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำพระแจกนะครับเหมือนขุดเหมือนขุดสระ นะครับผมเหมือนขุดสระนะครับเนาะประมาณกันนะครับ ประมาณกันนะครับมันมีแต่โบราณโบราณนะครับมันก็ คือบริสุทธิ์ดีนะครับเนาะแต่สมัยนี้ผมเห็นใครก็ไม่รู้นะครับเนาะใครก็ได้สร้างคือสร้างได้หมดนะครับ จะเป็นดาราเป็นเซียนพระเป็นอะไรสร้างได้หมดนะครับ นะครับก็บอกเอาเงินเข้าวัดแล้วมันเข้าเท่าไหร่ล่ะวันนี้มีใครรู้ไหมล่ะนะครับ เข้าจริงนะครับเข้าจริงผมไม่เถียงว่าเข้าแต่มันเข้าเท่าไหร่ล่ะนะครับ ถูกไหมครับ ผมก็พูดได้ครับนะสร้างเงินเข้าวัดนะครับห้าร้อยพันหรือเปล่าล่ะ ถูกไหมครับ อืมนะครับเนาะ พอเอาเข้าเสร็จมันไม่จบแค่นั้นเนี่ยครับนะครับเอาให้พระ ไปจำหน่ายที่วัดนะครับเนาะไปจำหน่ายที่วัดเสร็จแล้วก็ ส่วนมากนะครับที่เห็นกันก็มาปั่นของที่ตัวเองสร้างนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้ก็ของที่เก็บในมือก็เต็มไปหมดนะครับก็ ก็ได้ทางนั้นอีกนะครับเนาะมัน มันให้วัดจริงอ่ะแต่ผมมันเหมือน แอบแฝงอ่ะนะครับเนาะ มันดูเป็นว่าแอบแฝงผลประโยชน์นะครับมันไม่บริสุทธิ์จริงๆไงครับนะครับความหมายผมนะครับเนาะ นะครับก็ ใครสะดวกใช้ก็ตามสบายนะครับความสุขใครความสุขใครความสุขมันนะครับผมก็แค่เล่าให้ฟังนะครับ นะครับที่ว่าเจตนาบริสุทธิ์นะครับผม นี่ครับก็ดูอีกทีนะครับเนาะหลังยันคมๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะธรรมชาติความเก่าฝ้าต่างๆที่บอกนะครับเนาะฝ้าไขต่างๆนะครับ ก็ปีหนึ่งสามนะพอดีนะเนาะปีหนึ่งสามนะครับเนาะ นี่นะครับอึ๊บอ่า นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผม กันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ